อันนี้ไม่เปิดใช่ไหม
เก็บเก็บ ต้องปีห้าสี่สามสอง
นมัสการค่ะท่าน
อ่าเจริญพร
ค่ะวันนี้ความทุกข์ของคุณผู้ชมที่ฝากคำถามเข้ามาเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงสัยว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยทำเพื่อให้รู้สึกเนื้อรู้สึกตัวแต่ในขณะเดียวกันมันจะช่วยเราได้ยังไงในเมื่อเขายังต้องแก้ปัญหาที่แก้ไม่ได้พอยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดยิ่งคิดก็ยิ่งเจอทางตันค่ะท่าน
อืม เออความเครียดเป็นปัญหาไหมล่ะ
ความเครียดเป็นปัญหา
เออเนี่ยแหละ ควรจะแก้ตรงนี้แหละ
อ๋อ
นะที่สำคัญที่สุดก็คือ ความทุกข์พอเราเครียดแล้วมันก็จะเป็นทุกข์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น <coughs> การเจริญสติการระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่างปล่อยวางเป็นเนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกเลยตัวเองจะคลายจากความเครียด
ค่ะ
ทั้ง ใจ ใจก็ไม่เครียดสมองก็ไม่เครียด
ค่ะ
ใจก็เบาใจก็สบายสมองก็คลายนี่คือ ได้ผลทันที
ค่ะ
ได้แก้ปัญหาตัวเองทันทีที่ สภาพตัวเองที่มีความทุกข์อยู่เนี่ยมันแค่มันแก้ได้ทันที แล้วลองคิดดูว่า คนเราพอสบายใจสบายกายสมองปลอดโปร่งปัญหาภายนอก
ค่ะ
มันจะมีปัญญาแก้ไข
อ๋อแสดงว่าที่เขาเครียดอะเพราะว่าการเจริญสตินั้นอาจจะทำไม่ได้ถูกเหรอคะท่านมันถึงทำให้เขายิ่งเครียดยิ่งคิดแล้วตัน
อ๋อ ใช่คือถ้า ถ้าเจริญสติเจริญไม่ถูก
ค่ะ
ก็ไปเพิ่มความเครียดได้
ค่ะ
อย่างบางคนบางคน ตอนยังไม่ได้ปฏิบัติก็ไม่ได้ ไม่ได้เครียดไม่ได้ปวดหัว
ค่ะ
แต่พอทำกรรมฐานทำไมเครียดทำไมปวดหัวนี่แสดงว่าทำไม่ถูก
อ๋อ
วางใจไม่ถูก
ค่ะ
การระลึกการระลึกรู้สึกตัวอาจจะมีอยู่
ค่ะ
แต่มันมันขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือการปล่อยวาง และไอ้ความระลึกรู้สึกตัวเนี่ย มันจะต้องประกอบด้วยการปล่อยวางด้วย
ค่ะ
นะมันมันต้องผสมผสานกัน ความระลึกรู้สึกตัว เป็นการรู้กายรู้ใจรู้ตัวทั่วพร้อมแต่ต้องหัดปล่อยวางด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ ระลึกไปเนี่ยรู้สึกตัวไปเนี่ยต้อง ต้องมีการปล่อยวางการวางเฉย มันก็จะเป็นการได้ผ่อนคลาย จิตใจตัวเองจะผ่อนคลายเมื่อจิตใจผ่อนคลายสมองก็คลาย ความระลึกความรู้สึกตัวเนี่ยจิตมันจะตื่นตัว
ค่ะ
จิตตื่นตัวถ้าไม่มีการปล่อยไม่มีการวางบางทีมันตึงได้สมองเกร็งได้นะ
อ๋อ
อ่าฉะนั้น
แสดงว่านี่คือปัญหาของเขา
ใช่ปัญหา ปัญหาที่ ปฏิบัติวางใจไม่ถูกมันอยู่ที่การวางใจด้วย
ค่ะ
ระลึกได้แต่ต้องวางใจให้ถูก
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะติดลบด้วยบางคนทำกรรมฐานแล้วติดลบ
ค่ะ
ตอนยังไม่ปฏิบัติก็ทุกข์พอประมาณ
ค่ะ
พอปฏิบัติไปแล้วยิ่งทุกข์หนักกว่าเดิม
ค่ะ
<laughs> คือมันอยู่ที่วางใจ
ค่ะ
คือเข้าไปรู้ รู้ในตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าว่าโดยแง่หนึ่งก็คือเข้าไปรู้ทุกข์
ค่ะ
แต่ถ้าใจไปทุกข์ด้วยเนี่ย ไปรู้ทุกข์แล้วใจไปกังวลใจไป วุ่นวายเนี่ยมันจะทุกข์มันจะติดลบตรงเนี้ย
รู้ทุกข์แต่ใจต้องไม่ทุกข์ คำนี้มันเหมือนง่ายนะคะพระอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่มันง่ายแต่มันเป็นสิ่งที่ ต้องทำเป็นแนวทางที่ต้องทำมันต้องก้าวข้ามตรงเนี้ย
ค่ะ
คือ เวลาเข้าไปรู้ในทุกข์ในสังขารเนี่ยมันเป็นทุกข์มันจะต้องมีการวางเฉย
ค่ะ
ดังนั้นการวางเฉยการปล่อยวางเนี่ย มันเป็นกิจที่ต้องฝึกทำ
ค่ะ
นะจริงอยู่ใหม่ๆมันอาจจะทำไม่ได้
ค่ะ
เราก็อาจจะมีคำสอนไว้ก่อน
ค่ะ
คำสอนเรื่องเตือนใจว่าเออปล่อยวางนะ
ค่ะ
วางเฉยนะ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้น ถ้ามีการรู้จักปล่อยวางรู้จักวางเฉย ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย ระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่างปล่อยวางเวลารู้สึกตัวทีไรมันจะคลายมันจะเบา
ค่ะ
จิตใจเบากายเบาจิตใจมีเมื่อเบากายเบาใจมีสติปัญญาตัวเองก็แก้ปัญหาตัวเองในตัวเองได้แล้วดับทุกข์ในตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาภายนอก มันก็จะแก้ได้เพราะคนเราเมื่อปลอดโปร่งโล่งสมองเนี่ยสติปัญญามันจะเกิดขึ้นมันจะรู้ช่องการแก้ปัญหาบางคนไม่ต้องคิดนึกอะไรเนี่ย
ค่ะ
มาทำภาวนาไปเอ๊ะปัญหาที่เคยแก้ไม่ได้ทำไมมันมองออกทะลุออกว่าจะแก้ยังไงได้
ค่ะ
มันก็แก้ปัญหาภายนอกได้ด้วย
เพราะมันปล่อยวางนะคะ
ใช่
ค่ะ
จิตมันสงบพอจิตมันเบามันสงบมันก็ จะมีความแยบคายในการแก้ปัญหานั้นได้อย่างถูกต้องด้วย
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณพระอาจารย์
เจริญพรสาธุ
เดี๋ยวพี่กวนต้าอยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะ เพราะท่านไม่เห็นเวลา มีแต่พี่
มี เสียงหมาเข้าเป็น <laughs>
<chuckles>